ชาบูชิ ชาบูชิ มารีวิวขนมของกาโต้เฮาส์อันละ59 บาทกันนะคะ ดูนี่ที่มันแถบขึ้นลงเข้าใจป่ะ ดู เพื่อซักหมดกางเกงสีขาวเลยเนี่ย เนื่องจากซักนะจ๊ะแล้วก็ยังไม่แห้ง เข้าใจไหมแล้วเสื้อหนาๆก็ นู่นถอดไปนู่นแล้ว ถอดไปนู่นแล้วเสื้อหนาๆเสื้อหนาๆคืออันนี้ หนามากอันนี้ก็เล็กไป โลตัสเล็กไป โลตัสเอ็กเพช เอ็กเพช เอ็กเพช เอ็กเพชเนาะ เนี่ย คือ ข้อเสียคือตรงกลางมันอร่อยมากทำให้อ้วนแล้วอีกอย่างก็คือว่า หมอมันจะบอกให้มึงไปทำบายพาสเลยนะ น้ำใจ อร่อยแค่ตรงกลาง รสชาติค่อนข้างดีมาก ก็ เอาขนมปังให้เธอกิน นี่ตาฉันดีไหมแกว่า อ๋อฉันไม่เล่นกับเขาตัวหรอก ฉันไม่เล่นกับเขาตัวหรอก จะบอกให้ แต่ว่า มีคนบอกว่า ให้เอาคาโตะไว้ หรอ ให้เอามาเลยเหรอ เอาแม่เขายกมาอยู่ในคาโตะ ใช่ ต้องรวยก่อน เจ้าดาราไม่มีตังค์ จริงป่ะไม่จริงเหรอ อ่ะ ลูกเกิดด้วย โอ้ย อย่าไปดูเงิน ให้ดูที่ การทำงาน ความสามารถในการทำงาน แต่พวกนี้มันก็ไม่ค่อยเอาโง่ๆนะ มันดีอะ มันก็ไม่ค่อยชอบเรา <laughs> แสดงว่า เราโง่ใช่ปะ ไม่รู้บอกพ่อเขาทำอะไรนะ อุ๊ยอุ๊ยไปช่องละ เนี่ยลูกกงลูกเกดแน่น มาที่52ขนมอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย59นะ ให้มันก็ประหยัดแล้วนะ ได้กินของดีๆด้วย ได้กินแต่ของดี ทั้งชีวิตเลย ไม่เชิงหรอกแต่ไม่เคยอดเลยนะ ได้กินของดีตลอดเลย แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง ไม่